สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเราจะพามาเส้นทางสายใหม่นะครับ เอาก้านลานนะครับเอ่ออีกเส้นทางหนึ่งนะครับ เพราะว่าเส้นทางนี้ เอ่อ ไม่เคยมานะครับ วันนี้น้องเบียร์ได้พามาครั้งแรกของผมนะ สามรอบมาก็ไปอีกเส้นหนึ่งครับนี่จะไป ดูครับทางทางก็จะมี ป่าเหมือนเดิมนะครับผม
ติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อนเข้าก็ดีนะครับนี่หาทางออกอันตราย
เออใช่ต้องติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับ เออจะบอกว่าต้องมีคนรู้จักนะครับ พาเข้ามานะไม่ใช่เข้ามาสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะครับผม
มันผ่านพื้นที่เขาด้วย
อันนี้เลยมากับน้อง น้องก็เป็นคนพื้นที่นะครับ ก็ เลยมาได้นะครับ โอ้เธอหวานเจี๊ยบนี่ครับ เข้าไปนะครับค่อนข้างจะลึกนะครับ ทางนี้น่าจะลึกนะครับ ดูครับ ก็ไม่ใช่ทางที่จะได้มาง่าย ๆนะครับสำหรับก้านลานนะครับ มันไม่แปลกใจนะครับ ที่จะมีราคา ค่อนข้างที่จะ แพงเนาะ ก็ดูครับ ทางเข้านะครับ